ตินเนี่ยทำไมดีกว่าอาหารเสริมอื่นอย่างไรนะครับเพราะว่าในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเราต้องการ โปรตีนทุกวันนะครับ cernitin ก็จะมีกรดอะมิโนกรดอะมิโนก็คือโปรตีนตัวหนึ่งที่ย่อยออกมาเป็นกรดอะมิโนแล้วมีอยู่ยี่สิบเอ็ดตัวซึ่งมากกว่าที่เราต้องการซะอีกเราต้องการยี่สิบตัวอีกสี่ตัวเพิ่มเข้ามาทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์ครบเห็นไหมครับเรามีวิตามินสิบหกมีแร่ธาตุสิบเจ็ดอันนั้นก็คุ้มมากเลยนะครับเราสามารถได้วิตามินแร่ธาตุครบนะครับซึ่งเราเราก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนซึ่งวิตามินแร่ธาตุเราไม่ต้องการเยอะถ้าเยอะก็คือวิตามินที่ละลายในน้ำอาจจะกินเพิ่มเพิ่มจากผลไม้เพิ่มจากผักนะครับหรือกินวิตามินเป็นรวมเลยก็ได้ไม่เป็นไรอย่างอย่างวิตามินซีเนี่ยต้องกินทุกวันจำเป็นร่างกายขาดวิตามินซีไม่ได้เลยสักวันเดียวจำเอาไว้ นะครับหรือถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยวิตามินซีฉันกลัวไปหาซื้ออย่างแพงๆหน่อยก็เม็ดพันมิลลิกรัม ตกอย่างแพงมากไอ้ถูกที่สุดก็น่าจะเม็ดละห้าบาทก็อย่างแพงก็เม็ดละสิบกว่าบาทนะครับของนอก แต่โรงงานมันตั้งในไทยก็เลยถูกหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องทานนะครับหรือว่าไม่ไม่เอาฉันชอบทานผลไม้ได้เลยอยากกินวิตามินซีให้ครบพันมิลลิกรัมกินส้มวันละสิบห้าลูกกินได้เลย นะมื้อละห้าลูกเพราะวิตามินซีที่มาจากธรรมชาติมันดีที่สุดแต่มันอยู่ในร่างกายได้สามชั่วโมงแต่วิตามินซีอยู่ในร่างกายถึง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงมันก็เลยอยู่ได้นานนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวนี้แคโรทีนอยด์แคโรทีนอยด์เนี่ยดีมากๆนะครับมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยว เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีไลโคปีนอย่างเงี้ยนะครับเบต้าแคโรทีนเป็นสีสีของมันใช่ไหมไลโคปีนพวกมะเขือเทศเนี่ยแดงๆนะครับเบต้าแคโรทีนก็เหลืองๆนะลูทีนซีแซนทีนพวกนี้ดูแลสายตาดูแลโรคสมองหัวสมองหัวใจใช่ไหมครับตัวนี้เขามีให้นะครับ ทางนู้น หกตัวก็คือไฟโตสเตอรอลไฟโตสเตอรอลเนี่ยอย่างที่บอกไปมันก็คือสารสเตียรอยด์ตัวหนึ่งซึ่งมาจากพืช มันไม่เหมือนสารสเตียรอยด์ที่มาจากยาอันนั้นกินเพื่อหยุดการอักเสบอย่างคนที่เป็น เอส แอล อี คนเป็นโรครูมาตอยด์นะครับเป็นโรคต่างๆที่มันปวด เขาหมอต้องให้ยา ตัวสเตียรอยด์แต่กินไปมากๆเป็นไงครับตับไตไม่เหลือนะแต่ตรงนี้มันกินได้ไม่มีปัญหานะครับตัวสเตียรอยด์เขาในสมุนไพรก็มีแต่เขาเอามาช่วยในการยับยั้งมะเร็งแค่ยับยั้งนะเบรกมันไว้ไม่ให้มะเร็งเกเรมันกระจายเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ได้ไปรักษาอะไรฉะนั้นก็คือเอามาช่วยระดับหนึ่งเท่านั้นเรายังมีตัวฟลาโวนอยด์ฟลาโวนอยด์เป็นตัวที่ละลายในไขมันมันจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆน้ำมันมันจะละลายในไขมันฟลาโวนอยด์เนี่ยจะเป็นสารตัวที่ดูแลเรื่องสมองนะดูแลเรื่องระดับสายตานะอย่างทั่วอย่างอย่างต้นอย่างตัวที่เป็นใช้กันมากก็คือตัว แอตตาเซนตัวไม่ใช่แอตตา ตัวแอนโทไซยานินแอนโทไซยานินเนี้ยตัวเนี้ยดีมากออกสีม่วงๆอ่ะจะมีในผักม่วงๆนะจะดูแลสายตาดูแลระบบสมองดีดูแลระบบประสาทดีนะครับเอามาใช้ร่วมยังมีกรดไขมันกรดไขมันเมื่อวานนี้บอกไม่หมดกรดไขมันตัวนี้เป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว นะครับทานแล้วมีผลอะไรจะเป็นตัวไปช่วยสร้างคอลลาเจนแล้วก็เป็นตัวไปช่วยสร้างฮอร์โมน อย่างที่บอกร่างกายมนุษย์เราที่เป็นโรคชราส่วนหนึ่งก็คือฮอร์โมนมันพร่อง ฮอร์โมนอะไรบ้างอย่างเช่น growth hormone ฮอร์โมนเพศฮอร์โมนต่อมไทรอยด์มันค่อยๆพร่องไปเราก็เป็นโรคไทรอยด์ตัวนี้ก็เป็นตัวเสริม ตัวหนึ่งเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารตั้งต้นนะครับช่วยทำให้ร่างกายเราเพิ่มฮอร์โมนขึ้นมานะครับแต่พวกนี้จะมีได้ นะครับถ้า ไม่มีเอนไซม์ทำไม่ได้ เห็นไหมครับเพราะนั้น cernitin ดีมากมีเอนไซม์และโคเอนไซม์ถึงเก้าสิบห้าชนิด เอนไซม์สำคัญมากรองจากออกซิเจนอย่างที่บอกเมื่อวาน ถ้าคุณไม่มีเอนไซม์อาหารที่คุณกินเข้าไปไม่มีค่าเลย เหมือนกับทิ้งเอาไว้มันเน่าเปล่าๆอย่างคนแก่ ที่มีปัญหาเรื่องมะเร็งลำไส้เยอะขึ้นทุกวันนี้คนที่สูงอายุ ระบบเอนไซม์มันถอยหลัง เมื่อเอนไซม์ถอยหลังเขาดันไปกินเนื้อสัตว์เยอะขึ้นอีกอาการย่อยก็แย่มันก็ไปหมักหมมที่ลำไส้ลำไส้ใหญ่ ทิ้งไว้ตรงนั้นน่ะเกิดเน่าก็เป็นมะเร็งลำไส้หมอก็ต้องตัดลำไส้ไปเรื่อยผมไปเจอเยอะที่ศูนย์มะเร็งข้างรามาโดนตัดลำไส้ไปเยอะเลยผู้สูงอายุเพราะนั้นต้องบอกผู้สูงอายุเลยว่าพยายามกินเนื้อสัตว์ให้น้อยกินผักเยอะๆเพราะนั้นถ้ากินเนื้อสัตว์เยอะ คุณต้องกินเอนไซม์ช่วยกิน cernitin ช่วย จึงทำให้ระบบการย่อยดีขึ้น นะครับโอเค อีกตัวหนึ่งที่เมื่อวานนี้ซึ่งในนี้ไม่มีแล้วเมื่อวานผมเขียนเสริมขึ้นมาอันนี้ตัวนี้ดีมาก นิวคลีโอไทด์ยี่สิบแปดชนิด นิวคลีโอไทด์คืออะไรนิวคลีโอไทด์คือสารตั้งต้น สารตั้งต้นตัวหนึ่ง ในการทำให้ร่างกายสร้าง ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ สำคัญไหม สำคัญร่างกายเรามีเซลล์เซลล์เล็กกว่าเซลล์ก็คือโครโมโซม แต่กว่าจะเป็นโครโมโซมได้ก็คือต้อง ดี เอ็น เอ มาต่อเรียงกันถูกไหมครับนั่นแหละ นิวคลีโอไทด์เป็นสารตั้งต้นของ ดี เอ็น เอ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าอย่างคนเป็นมะเร็งทำไมกินแล้วมันเห็นผลเร็วจัง เนี่ยเพราะมันได้อาหารครบ มันไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวได้เอนไซม์ครบมีนิวคลีโอไทด์ด้วยเห็นไหมครับเพราะนั้นเมื่อร่างกายได้ครบขนาดเนี้ย เซลล์มันเลยฟื้นเร็ว ตัวกรดอะมิโนนี้ก็ไปสร้างอะไรสร้างเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวไปทำลายมะเร็งอีกทีหนึ่ง Cernitin ไม่ได้ทำลายมะเร็ง cernitin ไม่ได้รักษาโรค cernitin กินเพื่อป้องกันโรค cernitin กินเพื่อไปฟื้นฟู นะครับไปซ่อมแซมเซลล์ตรงนั้นแล้วเซลล์ตรงนั้นมันไปจัดการไปซ่อมแซมเซลล์แต่ละจุดเองร่างกายมนุษย์เราจำเป็นเพราะนั้นแล้วมันไปทำให้กระบวนการที่เราเรียกว่าเมตาบอลิซึมสมบูรณ์ ดูต่อ ครับนี่ครับวันนี้เอามาให้ดูเอนไซม์ทำงานยังไงเอนไซม์เมื่อวานนี้ผมบอกไปว่าเอนไซม์เรามีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเอนไซม์ digestive หรือน้ำย่อย น้ำย่อยมีอยู่ที่กระเพาะกับลำไส้ถูกไหมครับ ย่อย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 ไปแล้วแต่ถ้าย่อยไปแล้วถ้าไม่มีเอนไซม์ตัวที่สอง metabolic enzyme ร่างกายเอาไปใช้อะไรไม่ได้เลย จบ ในบ้านเรามีขายเอนไซม์กันหลายบริษัทเนาะ ใช่ไหมครับอ่าแต่ผมบอกให้ ทุกบริษัทในบ้านเราที่ขายเอนไซม์เป็นแต่ digestive อย่างเดียวไม่มี metabolic enzyme รู้จักปลาเชงไหมครับ โอ้โหบ้านใครมีนะดองดองเอาไว้เต็มเป็นเป็นถังเลยเนาะแล้วเขาก็ให้กินนะเขา เป็นจุลินทรีย์ที่ไปย่อยผักย่อยผลไม้แล้วมันให้เอนไซม์ออกมาซึ่งเป็นเอนไซม์น้ำย่อยธรรมดา ไม่มี metabolic แต่ cernitin มี metabolic enzyme ดีไหมครับ ปรบมือให้ cernitin หน่อย ตอนนี้เข้าใจหรือยังทำไมคนกินแล้วเห็นผลเร็ว metabolic enzyme สำคัญที่สุด ผมเมื่อวานนี้ผมบอกไปว่ามีชาวญี่ปุ่นเขาได้รับรางวัลโนเบล เขาใช้วิธีการ อดอาหารเย็น จากที่เขาได้แก่มาเขาอายุสามสิบกว่าปีแต่หน้าแก่ เขาอดอาหารเย็นไม่กินอาหารเย็นเลยตลอดกินอาหารเช้ากับกลางวัน แล้วเขาหนุ่มขึ้นหนุ่มขึ้น ทำไมถึงหนุ่มขึ้น เพราะว่า เอนไซม์สร้างมาจากโปรตีน คือคือโปรตีนย่อยเป็นกรดอะมิโนกรดอะมิโนนั่นแหละส่วนหนึ่งไปสร้างเอนไซม์ ถ้าเกิดคุณกินข้าวเยอะเกินไป ร่างกายมันก็ต้องสร้างเอนไซม์เอามาย่อยเยอะถูกไหมสมมุติในร่างกายคุณมีเอนไซม์อยู่ มีมีกรดอะมิโนห้าส่วนที่จะไปสร้างเอนไซม์ ถ้าคุณกินข้าวเยอะ มันต้องไปใช้เป็นน้ำย่อย สี่ส่วน เหลืออีกส่วนเดียวเป็นเมตาบอลิกดีไม่ดี ไม่ดี พอเรากินข้าวน้อย การย่อยก็น้อย จากห้าส่วนจากสี่ส่วนมันก็เหลือสองส่วน อีกสามส่วนเป็นเมตาบอลิกร่างกายคุณเลยสมบูรณ์ขึ้นคนนั้นเลยหนุ่มขึ้นหกสิบหนุ่มกว่าสามสิบ เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้น ร่างกายเราไม่เป็นโรคเพราะร่างกายเรามี metabolic enzyme หน้าที่ของเขามีสองอย่างพร้อมกันหนึ่ง ในการเผาผลาญให้เกิดพลังงาน สอง แปรรูปกรดอะมิโน Fatty acid หรือกรดไขมันนะครับหรือกลูโคสไปเป็น ชีวโมเลกุลในร่างกายที่ต้องการอ่ะ อย่างเช่นกรดไขมัน ต้องมี metabolic enzyme แปลงให้ กรดไขมันเป็นฮอร์โมนเป็นคอเลสเตอรอล โอเคไหม อ่า กรดอะมิโนเยอะที่สุด นะฮะใช้ metabolic enzyme มากที่สุดเอาไปแปลงเป็นทุกอย่างในร่างกาย เซลล์ต่างๆกระดงกระดูกทุกอย่างข้อเคอหมดทุกอย่างเลยต้องใช้ metabolic enzyme จัดการในการแปรรูปจากกรดอะมิโน เวลาคนที่เป็นมะเร็งหมอเลยให้กินไข่ขาวเยอะๆเห็นไหม ในไข่ขาวเนี่ยมีกรดอะมิโนครบนะยี่สิบอย่างทุกท่านที่นั่งนี้ไม่ต้องกลัวว่าฉันแก่แล้วฉันไม่กินไข่กินไปเลยไม่ต้องกลัวอ้วนกินได้เลยวันละสองฟองถึงสามฟองไม่ต้องกลัวอ้วน ไข่ขาวมีกรดอะมิโนครบและหาง่ายที่สุดในประเทศไทยเนาะผมกินแต่ตกฟองละบาทตอนนี้เป็นฟองละห้าบาทแล้วก็ยังกินอยู่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่หาง่ายที่สุดโอเคไหมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณกินโปรตีนเยอะๆแต่ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวเอนไซม์อาหารมันก็ไม่มีประโยชน์ แต่ cernitin มีเอนไซม์ตั้งเก้าสิบหก เก้าสิบห้าตัวซึ่งในนั้นมี metabolic enzyme ด้วย คนป่วยจึงหายป่วย ไม่ใช่เพราะ cernitin แต่เพราะร่างกายมีสารอาหารครบมีสารต้านเข้าไปสู้กับมะเร็งมีตัวเอนไซม์เข้าไปจัดการแปรรูปสร้างเม็ดเลือดขาว T cell ฆ่ามะเร็งคนป่วยที่เป็นมะเร็งก็เลยหายเร็ว โอเคไหม ไปตอบให้ถูกต้องอย่าไปตอบว่า cernitin ไปจัดการฆ่ามะเร็งนะโดนอย.จับผมไม่รู้นะ นะครับเพื่อนผมอยู่อย.นะ <laughs> โอเคพอเข้าใจครับอันนี้คือเป็นความรู้ใหม่เพราะนั้นแล้วเราก็มีตัวนี้ด้วยนิวคลีโอไทด์ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของ ดี เอ็น เอ นะ ก่อนจะเป็นเป็น ดี เอ็น เอ มาแล้วก็เป็นโครโมโซมโครโมโซมแต่ละโครโมโซมมันก็จะมาเรียงเรียงแต่ละบ้านก็จะมีจะจะมี ดี เอ็น เอ ที่เรียงเป็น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 แม่พิมพ์อ่ะนะเขาเรียกว่ายีนยีนใครก็ยีนมัน นิวคลีโอไทด์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของการสร้างยีน เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยโลกเราเนี่ยเขาพยายามนักวิทยาศาสตร์เขาพยายามสรรหาอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่ที่มันไปส่งเสริมให้ ดี เอ็น เอ และยีนนั้นแข็งแรง ถ้า ดี เอ็น เอ และยีนแข็งแรงเมื่อไหร่เซลล์คุณจะแข็งแรงอวัยวะก็จะแข็งแรงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณกิน cernitin เข้าไปไม่ใช่ว่าคุณจะปลอดภัยเรื่องโรคอย่างเดียวคุณจะหนุ่มขึ้นสาวขึ้นหน้าจะไม่เหี่ยวเลยเอาไหม อ่าบางคนมาที่นี่นะหน้าแก่ๆถ้ากิน cernitin ไม่ถึงปีนั้นหน้าตึงเป๊ะเลยรับรอง